สามีการบ้าน การบ้านก็ให้ทำอะไรลูก
เขาว่าทำอันนี้ด้วย
โยงใช่ไหม โยงพยัญชนะ
เด
กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่ในเล้า
กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่ในเล้า คอครัว คอครัวเขานะ คอครัวเขานะ ขอไข่ในเล้า
โยงถูกไหม หนูโยงถูกไหม
ถูก
โยงถูกไหม ไหนกอไก่ ไหนกอไก่ ชี้กอไก่ให้ย่าดูหน่อย
นี่
ไม่ อันนั้นตัวไก่ เดี๋ยวไปดูซิกอไก่อยู่ตรงไหน
นี่
มือนู่นน่ะ มือเธอทับนู่นน่ะ นู่นน่ะกอไก่ไหนกอไก่ลองชี้ซิ
นี่
ไหนใช่นั่นไหมกอไก่
นี่กอไก่อยู่
เออ อันนั้นก็กอไก่นั่นแหละ นั่นมันนามสกุลหนู อ้าว แล้วทีนี้กอไก่นู่นอยู่ตรงไหน
หาเขาไม่เห็นเลย เขาล้มหน่วยแล้วเขาจะระบายสีแป๊บนึง
อ๋อ อ๋อ เขาจะมากวนเขา เขาจะระบายสีแป๊บหนึ่ง เอาเร็ว เอาสีไหน เอาเลือก เลือกเลย เอานั้น อันนั้นระบายอะไรครับ สีอะไรนั่น สีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน ไม่ใช่ สีฟ้า อันนั้นสีฟ้า
สีฟ้ายังไม่ได้ระบาย
จะระบายอะไรดีครับ ระบายไก่เหรอ
ระบายนี้
ขวด อ๋อ ขวด ขวดมันสีฟ้ามีเนาะ น้ำสีฟ้า เอาระบายเลยครับ อย่าให้มันออกนอกกรอบนะลูก
ย่า อันนี้มันขวดใหญ่มาก
ขวดใหญ่
ขวดใหญ่ตั้งเยอะ
ขวดใหญ่ตั้งเยอะเลย เอา
มากินข้าวก่อน
อนุบาล 3 ขวบกำลังทำการบ้าน โดยระบายขวดเป็นสีฟ้า
ขวดสีฟ้าเค
ขวดสีฟ้า
ย่า
จ๋า
เอาอันนี้ระบายสีแดงตามสีฟ้า
สีแดงใช่ไหม สีแดง สีแดง โอ้ย ระบายกว่าจะเสร็จ <laughs> ทำการบ้านตั้งใจมากเลยอ่ะ เก่ง ไหน ไหน ดูสิ โอ้ เอาเก่งเก่งเก่ง ทำต่อไปครับ ทำต่อไป สู้ๆ ครับ